พี่หมอคะหน้าเรารู้สึกว่ามีเหนียงเยอะมากคุมอาหารออกกำลังกายยังไงก็ไม่หายค่ะต้องทำยังไงคะ
ปัญหาใหญ่มากเลยของสาวๆค่ะ เพราะว่าเวลาถึงเราอยากจะให้หน้าเล็กลงนะคะ เราออกกำลังยังไงก็แล้ว แต่ตรงหน้าเนี่ยมันจะ ลงไปช้ามากๆเลยนะคะ จนบางคนแบบท้อใจละ น้ำหนักก็ลงไปเยอะ แต่เหนียงก็ยังเยอะอยู่ ทีนี้เนี่ยไอ้ตรงเหนียงเนี่ยก็คือว่าไขมันเนาะเขาก็จะมาสะสมตรงนี้เยอะๆใช่ไหม วิธีการแก้ไขเนี่ยคือนอกจากเราคุมอาหารแล้วนะคะเราก็จะมีการทำ meso fat นะ ซึ่งเราก็จะมีตัวสลายไขมันเนาะค่ะ ก็จะฉีดเข้าไปตรงที่เหนียงนี่แหละนะคะ หลังจากนั้นน่ะไขมันเขาก็จะถูกสลายแล้วก็ขับถ่ายออกทางปัสสาวะนะ พอเราเอาไขมันเก่าออกไปแล้วอ่ะ พยายามคุมอาหารนะ ไม่ให้ไขมันใหม่เขามาสะสมนะคะ ก็จะเป็นวิธีนี้บางทีน่ะถ้าคนมีเหนียงเยอะครั้งเดียวก็อาจจะยังไม่พอ อาจจะต้องมาซ้ำได้นะ แล้วก็หลังจากนั้นก็หน้ามันก็จะเล็กลงเนาะเหนียงก็จะหายไปก็จะมีกรอบหน้าที่ชัดขึ้นนะคะ ถ่ายรูปก็สวยค่ะ